การซื้อรถคือหนึ่งในการตัดสินใจทางการเงิน ที่ทำให้เงินของเราหายไปเร็วที่สุดครับ คุณรู้สึกภูมิใจกับรถใหม่เอี่ยม แต่ผมจะบอกว่าตั้งแต่รถคันนั้นขับออกจากโชว์รูม มูลค่ามันก็เริ่มลดลงทันที คุณกำลังเชื่อในความเชื่อผิดๆที่ว่าซื้อรถใหม่ดีกว่ามือสอง หรือซื้อรถหรูคือการลงทุน ใช่ไหมครับ ความเชื่อเหล่านี้กำลังทำให้คุณต้องจ่ายภาษีความโง่เขลา ที่ทำให้เงินหายไปก้อนใหญ่ทุกปีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงินฉลาดเกษียณนะครับ ในโลกของการสร้างความมั่งคั่ง รถยนต์ถูกจัดเป็นหนี้สิน ไม่ใช่สินทรัพย์ เพราะมูลค่าของมันลดลงอย่างรวดเร็ว depreciation การจัดการกับการซื้อรถอย่างชาญฉลาด จึงเป็นหัวใจสำคัญในการปกป้องเงินเก็บของคุณ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า ความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับการซื้อรถที่ทำให้เงินหายไปก้อนใหญ่ ซึ่งเป็นความจริงที่บรรดามหาเศรษฐีทุกคนรู้ เพื่อให้คุณสามารถประหยัดเงินได้หลายแสนบาท และนำเงินส่วนนั้นไปลงทุนต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ความเชื่อผิดๆที่ หนึ่ง ต้นทุนที่แท้จริง หนึ่ง เชื่อว่าราคาขายคือต้นทุนเดียวที่คุณต้องจ่าย คนส่วนใหญ่มองแค่ป้ายราคาที่โชว์รูม แต่แท้จริงแล้ว ต้นทุนในการเป็นเจ้าของ Total Cost of Ownership ที ซี โอ คือสิ่งที่กัดกินเงินของคุณอยู่ทุกวันครับ ความจริงที่โหดร้ายและราคาแพง ต้นทุนที่แท้จริงของการเป็นเจ้าของรถ ประกอบด้วย ดอกเบี้ยเงินกู้ถ้าคุณผ่อน ค่าประกันที่ต้องจ่ายทุกปี ค่าบำรุงรักษาที่รถแพง ค่าซ่อมก็แพงตาม ค่าน้ำมัน และที่สำคัญที่สุด คือค่าเสื่อมราคา depreciation ซึ่งกินเงินคุณไปเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีใน สอง ปีแรก รวมๆแล้ว ต้นทุน ที ซี โอ มักจะสูงกว่าราคาขายที่คุณเห็นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลา ห้า ปีครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ก่อนตัดสินใจซื้อรถ ให้คำนวณ ที ซี โอ ล่วงหน้า ห้า ปีครับ เปรียบเทียบ ที ซี โอ ระหว่างรถที่คุณต้องการ กับรถที่ประหยัดกว่า อย่ามองแค่ความสวยงาม แต่ให้มองว่ารถคันนี้คือเครื่องมือในการเดินทาง ที่ต้องถูกเลือกบนพื้นฐานของความประหยัด และความสมเหตุสมผลครับ
ความเชื่อผิดๆที่ สอง การสูญเสียที่ใหญ่ที่สุด สอง เชื่อว่ารถใหม่เอี่ยม ปลอดภัยและดีกว่ามือสองเสมอ นี่คือกับดักทางอารมณ์ และการตลาดที่ทำให้เงินของคุณหายไปเร็วที่สุดครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นความจริง รถใหม่มีการสูญเสียมูลค่าสูงสุดในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรก มูลค่ารถคันนั้นอาจลดลงไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม ปีแรก โดยที่คุณภาพการขับขี่และอายุการใช้งานไม่ได้ลดลงตามขนาดนั้นเลย การซื้อรถมือสองที่อายุ สองถึงสาม ปี ที่ผ่านพ้นช่วงการขาดทุนสูงสุดไปแล้ว เป็นการประหยัดเงินหลายแสนบาท โดยที่คุณยังได้รถที่มีสภาพดี และมีการรับประกันบางส่วนเหลืออยู่ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้พิจารณาซื้อรถมือสองคุณภาพดี ที่มีอายุ สองถึงสาม ปี โดยตรวจสอบประวัติการซ่อมบำรุงอย่างละเอียด การประหยัดเงินจากค่าเสื่อมราคาตรงนี้ คือเงินก้อนใหญ่ที่คุณสามารถนำไปลงทุนในกองทุนดัชนี Index Fund เพื่อสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริงครับ ความเชื่อผิดๆที่ สาม กับดักหนี้สิน สาม เชื่อว่าถ้าซื้อรถที่ผ่อนรายเดือนไหว แปลว่าการเงินคุณโอเค การกู้เต็มวงเงินและผ่อนยาวนาน คือการทำลายสถานะทางการเงินในระยะยาวของคุณครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นภาระหนี้ ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินแนะนำว่า ค่าผ่อนรถต่อเดือน รวมค่าประกันและน้ำมัน ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน การกู้เงินผ่อนยาว เจ็ดถึงแปด ปี จะทำให้คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมที่สูงมาก และคุณจะต้องผ่อนรถคันนี้ไป จนกระทั่งรถคันนั้นเข้าสู่ช่วงที่ต้องซ่อมบำรุงใหญ่พอดี นี่คือวงจรหนี้สินที่ทำให้คุณต้องซื้อรถใหม่ซ้ำๆเพื่อหนีค่าซ่อม สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด พยายามดาวน์ให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และผ่อนให้สั้นที่สุดไม่เกิน สี่ ปี หรือถ้าทำได้ ซื้อรถที่คุณสามารถซื้อด้วยเงินสดได้ การลดภาระหนี้สินจากการซื้อรถจะช่วยให้คุณมีเงินสดเหลือ เพื่อไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างเงินให้คุณครับ
ความเชื่อผิด ๆ ที่ สี่ มูลค่าที่ถูกเข้าใจผิด สี่. เชื่อว่ารถที่มีราคาแพงหรือหรูจะสะท้อนฐานะที่แท้จริงของคุณ ความเชื่อนี้เป็นแรงจูงใจทางอารมณ์ที่ทำให้คนจำนวนมากต้องมีหนี้สินที่ไม่จำเป็น ความจริงที่โหดร้ายและเป็นกับดักทางสังคม รถหรูคือสัญญาณภายนอกของความมั่งคั่ง แต่สำหรับคนที่มีฐานะร่ำรวยจริง ๆ พวกเขาจะรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความสมดุลระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน คนที่รวยจริง ๆ ส่วนใหญ่มักขับรถที่สมเหตุสมผล และทุ่มเงินไปกับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน การซื้อรถหรูด้วยเงินกู้ คือการทำให้ตัวเองดูรวยโดยเป็นหนี้ ในขณะที่คนรวยจริง ๆ เขาเลือกที่จะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่ทำเงินครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ซื้อรถที่ตอบโจทย์ความจำเป็นของชีวิตคุณเท่านั้น ให้ความสำคัญกับการสะสมสินทรัพย์ เช่น หุ้น อสังหา ที่มองไม่เห็นภายนอก มากกว่าการซื้อหนี้สินที่สร้างภาพลักษณ์ การกระทำนี้คือการเปลี่ยนความคิดจากผู้บริโภคเป็นนักลงทุนครับ ความเชื่อผิดๆที่ ห้า ค่าใช้จ่ายที่ถูกละเลย ห้า. เชื่อว่าจ่ายค่าผ่อนหมดแล้ว รถคันนี้ก็เป็นของคุณอย่างแท้จริง แม้จะผ่อนหมดแล้ว ต้นทุนในการเป็นเจ้าของรถก็ยังคงตามมาหลอนคุณอยู่ครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จบสิ้น เมื่อรถมีอายุเกิน ห้าถึงเจ็ด ปี ค่าบำรุงรักษาจะเริ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ยางรถยนต์ แบตเตอรี่ การเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหญ่ และอะไหล่คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นซ้ำๆและหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือช่วงเวลาที่ต้นทุนการบำรุงรักษาอาจสูงกว่าค่าผ่อนต่อเดือนที่คุณเพิ่งจ่ายหมดไปเสียอีก
สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด คุณต้องเริ่มสำรองเงินสำหรับค่าบำรุงรักษา Maintenance Sinking Fund ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อรถ โดยอาจจะสำรองเงิน สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน เข้าบัญชีแยกต่างหาก เพื่อให้มีเงินก้อนใหญ่ รองรับค่าซ่อมแซมใหญ่ที่แน่นอนว่าจะมาถึงในอนาคต การเตรียมเงินสำรองนี้คือการเป็นเจ้าของรถอย่างชาญฉลาด และต้องไม่เสียเงินฉุกเฉินก้อนใหญ่ครับ การซื้อรถอย่างชาญฉลาดคือการลดการขาดทุน และเพิ่มโอกาสในการลงทุนครับ เมื่อคุณหยุดเชื่อในความเชื่อผิดๆเหล่านี้ คุณก็จะได้รถที่ตอบโจทย์ชีวิต โดยไม่ต้องแลกกับเงินเก็บในอนาคตของคุณ เมื่อคุณคำนวณ ที ซี โอ แทนราคาขาย เมื่อคุณพิจารณาซื้อรถมือสองอายุ สองถึงสาม ปี และเมื่อคุณผ่อนรถในระยะเวลาที่สั้นที่สุด คุณก็ได้ปกป้องเงินก้อนใหญ่ของคุณจากการสูญเสียที่ไร้เหตุผลแล้วครับ ขอให้คุณนำ ห้า ความเชื่อผิดๆนี้ไปใช้ในการวางแผนซื้อรถครั้งต่อไปนะครับ เพราะการประหยัดเงินจากการซื้อรถสามารถช่วยให้คุณเกษียณได้เร็วขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับ ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการซื้อรถที่ทำให้เงินหายไปก้อนใหญ่ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง เชื่อว่าราคาขายคือต้นทุนเดียวที่คุณต้องจ่าย สอง เชื่อว่ารถใหม่เอี่ยม ปลอดภัยและดีกว่ามือสองเสมอ สาม เชื่อว่าถ้าซื้อรถที่ผ่อนรายเดือนไหว แปลว่าการเงินคุณโอเค สี่ เชื่อว่ารถที่มีราคาแพง หรูจะสะท้อนฐานะที่แท้จริงของคุณ ห้า เชื่อว่าจ่ายค่าผ่อนหมดแล้ว รถคันนี้ก็เป็นของคุณอย่างแท้จริง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆเรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ